สวัสดีครับผมคนหลงหมาย channel ครับ มื้อนี้ออกหมายตกปลาครับผม หมายมื้อนี้ก็อยู่ที่แม่น้ำชีนะครับผม ก็ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงครึ่งครับ มาฮอดหมายแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้อากาศก็จะเป็นเย็นๆนะครับผม แดดกำลังสิออกนะครับ <coughs> แต่ว่ามีลมแน่หน่อยหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวเบิ่งอุปกรณ์ครับ ได้คันเบ็ดเป็นตัวนี้ครับเป็น เจ็ดฟุตนะครับผม ก็เป็นรอกเบอร์สองพันครับ สายเอ็นสิบสี่ปอนด์นะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่ง ส่วนเหยื่อมื้อนี้ได้เป็นมาคิดนะครับผม อ๋อสองตะขอครับผม ตะกร้อเบอร์สองเต้นหาครับตะกั่วสิบสี่กรัมนะครับผม เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตลงเบ็ดนะครับผมแล้วก็มาลุ้นกันเลยครับว่ามื้อนี้สิมีแต้มบ่ ครับผม ปลากินครับ หลังที่หาครับ ปลาจอครับ ใส่สวยอยู่ ประมาณ คืบหนึ่ง แต้มแรกครับผมปลาหมัน หลังสุดท้ายครับ ปลากระมังหน่อยครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ได้เวลาแล้วครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บเบ็ดกลับนะครับผม ค่ะสำหรับผลงานมื้อนี้ก็ได้แค่สองแต้มนะครับผม ค่ะสำหรับคนที่เข้ามาเบิ่งจนฮอดจุดนี้ก็ฝากกดติดตามให้นำด้วยครับผม มื้อนี้ต้องขอลากันส่ำนี้ครับผมขอบคุณครับ